ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้
อัลไซเมอร์เนี่ยตั้งหัวข้อเรื่อง ประสาทวิปลาส เหตุที่เกิดเกิดเพราะอะไรผมก็จะ แนะนำ วิธีการตั้งแต่เริ่มต้นให้เพราะว่าคนเรา เกิดมาตั้งแต่เด็กเป็นหนุ่มสาว มันอยู่ในวัย ที่เจริญเติบโตขึ้น ภูมิตามฐานะที่เราเป็น คนเกิดมาก็ต้องมีวัยใหญ่กล้าเลยขึ้นมา จนถึง16 ปี15 ปีใน วัยของผู้หญิงผู้ชายเขาก็จะตาหลักไว้ ในคัมภีร์ว่า อภัททปิตะความร้อน ของตับ ที่กระจายอยู่ในกระแสเลือดเริ่มทำงาน เพราะว่าเป็นวัยที่เจริญพันธุ์ ในวัยนี้ก็จะ มีความพร้อม ทุกอย่างในเรื่องของการเติบโตสมบูรณ์ทุกอย่างเมื่อคนเราเติบโตทุกอย่างแล้ว ก็จะ มีการครองเรือนหรือมีคู่ ธรรมชาติย่อมจัดสรร เอาไว้ให้เราพร้อมมูล ในเมื่ออายุล่วงเลย จากวัย เจริญพันธุ์สมบูรณ์แล้วเข้าสู่วัยครองเรือน มีบุตร หรือ ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว เป็นสิ่งที่หนักหนา กับ มนุษย์เราที่จะตั้งตัวหรือ กอบกู้ฐานะให้เกิดมั่งมีหรือทำมาหาเลี้ยงให้พอ กินพอใช้ ตรงนี้ต้องทำงาน อย่างหนัก และ แม่บ้านผู้เป็นภรรยา ก็จะต้องรอบรู้ ในเรื่องการครองเรือน เลี้ยงลูกดูแล สิ่งของที่เป็นของตนให้อยู่เพียบพร้อม มันเป็นฐานะที่เกิดขึ้นตามอายุของคน ตั้งแต่ 25 ปีถึง 35 ปีเป็นวัยครองเรือน นอกจากวัยครองเรือนแล้วก็จะเข้าสู่วัยชรา 35 ปี ถึง 45 ปี ในวัยนี้ร่างกายก็จะลดหย่อนผ่อนลง เลือดลมในกายทุกๆอย่างก็จะเริ่มเสื่อม สมรรถภาพ ลงความสมบูรณ์ก็ลดน้อยลง เพราะว่า เป็นวัยชรามีลม ในกายที่เกิดขึ้นในกองธาตุ อีกส่วนหนึ่งเป็นลม ที่กำเริบในกาย เข้าสู่ร่างกายเราตั้งแต่ 35 ปีถึง 45 ปี ก็จะละคนลมด้วยกันเองธาตุขันธ์ของเรา ที่ตั้งแต่เป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวมา จะละคนหมุนเวียนเหมือนเข็มนาฬิกา เช้า เสมหะ สาย 3 โมง ละคนกับโลหิต เที่ยงก็จะละคนกับปิตตะเที่ยงไปแล้วถึงบ่าย 3 โมงก็จะละคนลมเมื่อลมไปถึง 18 นาฬิกาพลบค่ำมืด เข้า 1 ทุ่ม ก็จะละคนเสมหะเพราะว่าในวัยหนุ่มสาวนั้น จะมีร่างกายที่สมบูรณ์ แล้ว มีพลังความต้านทานสูง ไม่ลดหย่อน ต่อเมื่อเราอายุล่วงเข้า วัยชรา 35 ปีร่างกายเราลดน้อยถอยลง เนื้อหนังเริ่มอ่อนเหลวเส้นเอ็น เริ่มหย่อนยานลงไป ก็จะเป็นเหตุให้ ลม กำเริบ ละคนลมด้วยกันเอง ใช่ละคนเสมหะไม่ เพราะว่าคนเข้าวัยชราแล้วทุกคน ก็จะเกิดลม นั้นแรง ตรงนี้ก็จะเป็นเหตุให้กระทบกับ สิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราเป็นอวัยวะ ส่วนล่าง เช่นง่ามเท้า เมื่อวัยเราสมบูรณ์ ลมจะวิ่งตามเส้นสายแล้วระบายออก ตามช่องของง่ามนิ้ว มือนิ้วเท้าได้ เรียกว่าประตูลม แต่พอวัยแก่ชราเส้นเอ็นหย่อนยานกำลังลม ก็จะเพิ่มขึ้น อีกเท่าทวีคูณหนึ่ง จึงเป็นสิ่งที่ไปผลักดัน กล้ามเนื้อก็ดี เส้นเอ็นก็ดีที่หย่อน ที่เหี่ยวย่น ก็ต้องใช้กำลังแรง เพราะฉะนั้นเมื่อใช้กำลังแรง ใน ทางเส้นเอ็นในทางกล้ามเนื้อ ก็เป็นเหตุ ให้อุดตัน ที่ช่องประตูลมเช่นช่องที่หนึ่ง นิ้วแม่โป้เรียกว่าบาดทะลัก เป็นลมที่มีพิษกล้าเหมือนพิษงูอยู่ในตัวเรา ถ้าหากว่า ละคนเข้ากับเท้าสะทก เป็นนิ้ว ที่สองลงมา ก็จะเกิดสันทคาตเพื่อปัตถคาตเพราะว่าอุดตันก็จะแล่นเข้า ในท้อง สู่ ศูนย์ของลม ถ้าลงมุตคาต ก็จะทำการขับถ่ายได้ยาก ทำให้กลายเป็นพันละดึกหรือกระใส ต่างๆไปทำให้ขับถ่ายไม่ตรงเวลาท้องผูก ถ้าหากว่าลมนั้น ไม่ลงเกี่ยวข้องมุตคาตเกี่ยวข้องกับ อัมพฤกษ์ ก็ร่างกายส่วนล่างก็จะชา ผลัก ลมขับถ่ายลมระบายลมไม่ได้ ลมนั้นก็จะอั้น อยู่ที่สะดือ ทำให้เท้าชามือชาระบายลมไม่ได้ และอีกประการหนึ่ง ถ้าความร้อนในร่างกายเกิดขึ้นสูง เกิดน้ำดีหย่อนพิการ ทำงานย่อยอาหารไม่ได้ไม่สะดวกล้นเข้ากระแสเลือดความร้อน เพิ่มขึ้นในกระแสเลือด ก็ดีก็จะเป็นสิ่งหนุนทำให้ลมนั้น วิบัติเกิด ผ่านไส้เรียกว่าลม เกี่ยวข้องหมุนอยู่ที่สะดือ กลายเป็นพันระดึก จับสะดือ ทำให้ปวดขับถ่ายไม่ออกทำให้เสียวถึงหัวใจ เมื่อความร้อนนั้น มากขึ้น วันเวลาได้ผ่านไป ก็เกิดเป็นการ ในพันระดึก แทรกขึ้นมา เรียกว่า ไข้การอินทนู จะขึ้นเป็นวงเขียววงแดงรอบสะดือของเรา เป็นเหตุ ให้เกิดสันนิบาต ใน7 วันตาย13 วันตาย เกิดขึ้นมาแล้วเยียวยารักษาได้ยากยิ่งนัก เพราะลมพวกนี้อยู่ในชวดานเป็นลมนอกกายเรา เมื่อเกิดร้ายขึ้นในร่างกาย เกิดสันนิบาตขึ้นในร่างกายร่างกายหมุนเวียนไม่ได้ ก็จะเกิดลมร้ายเรียกว่า ลม อินทนูแล้วก็จะ เกิดเป็นลมการสิงคลี ทำให้จุกแน่นยันหน้าอกเบื้องบน ตลอดขึ้นไป ถึงลิ้นปี่ ทำให้ จุกแน่น หาความสมพอดีไม่ได้ ขึ้นจุกแน่นแล้วก็ผ่อนคลายลงขึ้นจุกแน่น แล้วผ่อนคลายลง ถ้าเกิดกลางวันเป็นลมการสิงคลีถ้าเกิดกลางคืนเป็นลมป่วง8 ประการเขาก็มีบอกไว้ตามหลักคัมภีร์ เพราะฉะนั้น ลมที่เกิดจาก ง่ามนิ้วเท้านิ้วต้นจะเข้าหน้าขา มา เข้าไข่ดัน โคนขาต้นขา ที่เรียกว่าไข่ดัน แล้วก็จะแยกขึ้นสลักเพชร และอีกทางหนึ่งก็จะแยกเข้าจุดศูนย์ของลมที่สะดือ แล้วจึงจะเชื่อมโยงลงสิกขินีมุตตคาต อุลังกะคิจมะรัตตคินีการขับถ่าย ถ้าลมพวกนั้นอุดตัน ทำงานไม่ได้ตามกำหนดย่อนพิการลม ก็จะเกิดอินทนู อินทนูเมื่อล่วงเวลาแล้ว เกิดเป็นการสิงคลี ทำให้ไม่รู้สติ หน้ามืดมัวเมา ตาจำหน้าผู้คนไม่ได้ ไม่มีสติสมปดีพูดจาเพ้อฟุ้ง ยากยิ่งนักที่จะแก้กลับคืนได้ ถึงกับ ชีวิต ตรงนี้ ว่าลมต่อไปอีกสายทางหนึ่ง เรียกว่า ลมลัตตคาตที่เกิด ง่ามที่สองมา ง่ามที่สองตั้งแต่ นิ้วเท้าสะทกนิ้วที่สอง และคนกับนิ้วที่สามนิ้วบาดเพลิง ช่องที่สองเป็นช่องของ บาดเพลิง บาดเพลิงคืออะไร เพราะว่าเป็นช่องของไฟ เวลาเกิดขึ้น จะมีอาการร้อนที่ขวาเท้า หรือแปรปราบแล้วร้อนที่ขวาเท้าเหมือน เรา ก้าวเท้าไปเหยียบ ไฟหรือเหยียบตรงกองไฟที่มีความร้อน แล้วลมนี้ระบายไม่ออก ก็จะขึ้นแถบ หลังขา มาสู่สลักเพชรสู่สลักเพชรแล้ว ก็จะแยก เข้า เส้น รัตคาตที่ขึ้นสี่ข้าง ไปสู่รัตคาต ไปสู่รัตคาตแล้วก็จะเกี่ยวข้อง กับวิหกวาตพักก็คือกล้ามเนื้อที่ยึดโยงไหลอยู่ เรียกว่ารัตคาตตรงหน้าอก ทำให้ขัดยอกเสียวยกแขนไม่ขึ้น ทำให้หายใจขัดทำให้หายใจเสียว ลมกองนี้ ก็จะเข้าหัวใจ ทำให้หายใจขัดหายใจยอกเสียว ในเมื่อละคมวิหกวาตพักแล้ว ก็จะขึ้น เหนือ ของใบหูเราเรียกว่าคทาหู เป็นจุดที่คลาย ลมอื้ออึงในหู ตอนที่ขึ้นมาถึงวิหกวาตพักนั้น ลมนี้ก็จะอื้ออึงในหูทำให้ หูอื้อ หรือมีเสียงต่างๆดังขึ้นในหู เราก็จะต้องคลาย จุดวิหกวาตพัก คือคทาหุ ร่วมด้วยกันวิหกวาตพักก็อยู่ใต้หูซอกข่างเลื่อยลงมา ข้างบนหูเหนือหูประมาณ1 นิ้วโป้วางลงตรงใบหู แล้วคลาย หูนั้นก็จะ หายอื้อ หายดัง เมื่อลมนี้ ถูก กดดันมากเข้ากำเริบ ก็จะขึ้นสู่สมองเช่นเดียวกัน อีกช่องทางหนึ่งผู้ที่ สี่ เรียกว่านิ้ว เป็นช่องลม ของบาทจักร แล้วช่องนิ้วก้อย นิ้วที่ห้า เป็นช่องลมของ ตุลาลาก สองช่องนี้จะละคนกัน เป็นลมที่เข้าสันตคาต ขึ้นตามหลังหน้าขา มาเอ็นร้อยตาตุ่ม แล้วขึ้นหลังหน้าขา ขึ้นมาบั้นเอว แล้วเข้าสลักเพชร ตรงเข้ากระดูกสันหลัง ขึ้นตรงมาหาท้ายทอยที่ มัทเกมัทลุงคังติดต่อเชื่อมโยงกันอยู่ สมองเบื้องบนกับสมองเบื้องล่าง ติดต่อกันอยู่เมื่อลมนี้ขึ้น ก็จะทำให้ขัดต้นคอมึนงงวิงเวียน ใน สมองเรา เป็นเหตุ ซึ่งลม ที่ขึ้นมาจากเท้า ถ้าขึ้นมาทั้งสามทาง พร้อมกัน ทางกระดูกสันหลัง ทางรัฐคาตขึ้นทางคทาหู ถ้าทางส่วนกลาง ขึ้น มายันลิ้นปี่ ก็ส่งผลให้ท้องผูก ถ่ายเทอาหารไม่ได้ ถ้าลม ในสามส่วนนี้ลงมาละคนรวมกันเข้าเมื่อใด ก็จะเกิดโรคที่เกี่ยวกับอภัททปิตตะโรค คือตับปอดม้ามหัวใจดาน ทั้งหมดที่มีอยู่เบื้องบน เมื่อลมขึ้นเบื้องสูงสุดจะบอกแล้ว ทั้งสองตัวด้วยกัน คือลมลัทธคาตลมสันทคาต ขึ้นถึงอนันตจักรวรรดิเบื้องบนสุดสมอง ไม่มีทางอื่นที่จะไปได้ก็จะลงส่วนกลางพัดลงลมจันทกาลาคือหน้าผากของเรา ตีนผมคือหน้าผากของเรา เป็นที่รวมศูนย์ของลม เบื้องล่างทั้งหมดรวมศูนย์แล้วจะ ยั่งลงเป็น ราก ของตา รากของหู ทำการให้ตาเรามองเห็น เรียกว่าจันทสูรจันทการ อยู่ว่าง กึ่งกลางของคิ้วเบื้องบน ศูนย์ของ ดวงตาทำให้ตาเรามีแสงสว่าง เมื่อตาเราได้รับแสงสว่างแล้ว ก็จะมีรากตา อยู่ซ้าย รากหูอยู่ขวา ทำให้หูได้ยินทำให้ตาเห็น สิ่งต่างๆได้ เมื่ออยู่ รากหูรากตาอยู่ชิดจมูกเรา ก็จะยัง เส้นลงไปสู่โคนลิ้น คือ เส้นของ ชิวหา รวมที่โคนลิ้น ก็รวมที่ โคนชิวหาที่เรากลืนกิน ทำให้ลิ้นเรารู้รสอาหาร รู้รสอร่อย ถ้าเกิดกำเริบขึ้นแล้วเมื่อไร ก็จะทำให้วิปลาส ทางสมองทางประสาท ทำให้วิงเวียนมึนงงเพราะลมนั้น ระบายไม่ออกขัดข้าง หรือทั้งสามตัวนั้นรวมกันเข้าแล้วได้เมื่อไร ก็จะมีพลังทำให้กำเริบ หรือทำให้พิการ ก็จะทำให้ลิ้นนั้นบวมคับปาก เมื่อลิ้นบวมคับปากก็เรียกว่า ชิวหาลมชิวหาสะดม สะดมนั้นก็คือรวมกันทั้งหมดทั้งสามประการส่งผลให้ ชิวหาแข็งชิวหาบวมคับปาก ชิวหาก็คือลิ้นกลืนข้าวกลืนน้ำไม่ได้พูดไม่ได้ ครับก็เป็นตรงนี้แต่ส่วนข้างบน ถ้าหากว่า ขึ้นมารวมกันได้เมื่อไรแล้วเกิดกำเริบ ก็ทำให้สมองนั้นเสื่อม หรือวิปลาสไป คนที่สมองเสื่อมหรือวิปลาสก็จะกินอาหารไม่รู้รสอาหารทำให้มึนงงเวียนศีรษะอยู่บ่อยครั้งและทำให้จำ สิ่งใดๆไม่ได้วิปลาสไปทางประสาท ทางสมอง ก็เรียกว่า เป็นโรค เกี่ยวกับประสาท หรือที่เรียกว่า โรคเบลอ คิดอะไรไม่ออก หรือพูดจาอะไรไม่ถูกต้องตาม ความเป็นจริงอะไรพวกนี้มีโรคประสาท เกิดขึ้นก็เพราะลม มุตตคาตลมสันทคาตเกิดเพื่อ ปัตตคาต ลมสันทคาตเกิดเพื่อรัตคาตลมสันทคาตเกิดเพื่อกระดูกสันหลังทั้งสามประการนี้เป็นเหตุ ให้เกิดวิปลาสทางสมอง เพราะว่าประสาทอยู่ส่วนบนได้รับความกดดัน จากลมที่วิบัติกำเริบ สมองนั้น ก็ขัดข้องอื้ออึงไปหมด คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ได้ได้แต่เวียนศีรษะ แล้วโทษของลมนั้น ก็จะผลักดันสิ่งต่างๆที่ละคนกันแล้วนั้นเกิดความร้อนสูงขึ้นเกิดผลักดัน รุนแรงมากขึ้นก็ลงโคนลิ้นลงโคนลิ้นทำให้ลิ้นอักเสบช้ำบวมกินอาหารไม่ได้กลืนข้าวกลืนน้ำไม่ได้กินอาหารไม่รู้รส ก็เป็นอย่างที่ผมพูดมา ที่สมองเสื่อมสมองวิปลาส ก็เป็นด้วยลมนี้แหละครับ ถ้าหากว่าจะรักษาตรงนี้ ก็เมื่ออายุวัยเราล่วงเข้า35 ปีถึง45 ปีแล้วทุกคน เอายาที่กึ่งยาอายุวัฒนะที่ผมทำ ของผมกินเรื่อยมา ลม300จำพวกนี้ เอามาคลุกน้ำผึ้ง แล้วปั้นเป็นลูกกร กินเช้าครั้งเย็นครั้ง3 เม็ดเท่าปลายก้อยเรา ก็จะคุมลม ทางสมองลม สันทคาตเพื่อปัตตคาตทำให้ท้องผูกไม่ขับถ่าย แล้วลม สันทคาตเกิดเพื่อรัตคาตที่เข้าหัวใจ ทำให้ใจสั่นใจวิว แล้วลม สันทคาตเกิดเพื่อกระดูกสันหลังที่ทำให้ปวดท้ายทอยต้นคอ ขึ้นมาสมอง มันจะแก้ลมพวกนี้ได้หมดสิ้น ทุกอย่าง ทุกคน ควรจะเอายาตรงนี้ ไปกินไว้ประจำ แล้วโรคลมในร่างกายก็จะไม่กำเริบ ไม่เกิดสมองเสื่อมไม่เกิด โรคต่างๆก็จะอยู่ดีมีสุข กินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวก คนเมื่อมีสามอย่างนี้แล้ว ก็จะพบกับความสุขในบั้นปลายของชีวิตไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ครับที่ผมอธิบายให้ ก็คือลมของประสาทที่เกี่ยวข้องกัน กับเท้าเรากับมือเราเช่นเดียวกัน นิ้วที่หนึ่ง ของแม่โป้เท้า ก็เรียกว่าบาดทะลัก มีพิษรุนแรงเหมือนพิษงูทำให้เลือดในกายแข็ง นิ้วที่สองเท้าสะทกเมื่อเวลาลมขัด ลมอั้นลมตันจะทางหนึ่งทางใดก็ดีระบายออกทางช่องหน้าแม่โป้เท้าไม่ได้เท้าก็จะสั่นเหมือนกระตุก เรียกว่าเท้าสะทกถ้านิ้วที่สาม ระบายไม่ได้เรียกว่าบาดเพลิง เท้าเรา ขัดข้องลมระบายไม่ได้ก็จะร้อนเหมือนกับเราไปเหยียบย่ำไฟแปรปราบไปตามฝ่าเท้าของเรา นิ้วที่สี่ ช่องที่สาม ก็คือ บาทจักร บาทจักรนั้น เมื่อถูกอุดตัน จะทำให้ เสียด ในฝ่าเท้าแปลบปราบเหมือนกับเอาเข็มไปแทงจี๊ด แปลบ อยู่ตลอดเวลา นั่นลมขัดลมบาทจักร และอีกง่ามนึงคือลมตุลาลากหรือง่ามของ นิ้วก้อย ลมตุลาลากนี้ ก็ จะ ละคนกันทั้งสามช่อง ช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่ กลายเป็นลมสันทคาตเพื่อปัตตคาต กลายเป็นลมสันทคาตเพื่อรัตคาต กลายเป็นลมสันทคาตเกิดเพื่อกระดูกสันหลัง ดังที่ผมเล่ามาให้ฟัง ทุกขั้นตอนนี้แหละครับ ที่เกิดโรคประสาท โรคนอนติดเตียงไม่รู้สติสมปดีเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต เกิด วิปลาสทางสมอง ก็เป็นเพราะเหตุตรงนี้ วิธีแก้ ให้กินยาแก้ลม300จำพวกทุกวันเช้าเย็น แล้วเอา กะลาที่เขาปลูกไว้สองอันอยู่ติดกัน มาเหยียบ ก่อนจะเข้านอนครั้งหนึ่ง ประมาณ5 นาที แล้วตื่นจากที่นอนครั้งหนึ่ง ครั้งละ5 นาทีถ้าทำได้ไปทุกวันกินยาควบคู่ด้วย คุณไม่เป็นโรคพวกนี้เลย ผมรับรองให้เลย ทุกคน ถ้าทำได้ เรื่องสมองวิปลาสเรื่องลมที่ทำให้ท้องผูกเป็นพันละดึก ลมที่เกิด ลม ที่กลายเป็น ลมสิ่งที่ ในท้อง หรือลมตุลาลาไม่เกิดเลย แล้วโรคที่จะเกิดกับตับปอดม้ามหัวใจ ก็จะ เสื่อมสูญไปไม่เกิดกับ คนผู้นั้นที่ปฏิบัติอยู่ ทุกๆคน ถ้ารับรู้รับทราบก็ใฝ่หาทำกินเถอะครับ เพราะอายุเราเข้าวัยชรา ร่างกายมันเสื่อม เราตามมันไม่ทัน เพราะลมมันแรงธาตุก็หย่อน ทุกๆอย่างมันร่วมกันประเดประดังให้เรา เสียดุล ทางธาตุเสียดุลทางการเลี้ยงดูเสียดุลทาง กล้ามเนื้อเส้นเอ็น ทุกอย่างมันจะชำรุด สึกหรอลง ถ้าหากว่าเราใช้ยาแก้ลม300จำพวกนี้กับเอากะลามาเหยียบเพื่อเตือนให้ลมระบายออกทางน้ำเท้าเราได้ คุณก็จะ ไม่เป็นโรคดังกล่าวนี้ครับ ปวดแข้งปวดขาปวดเอวปวดเข่าไม่เป็นครับเรื่องรูมาตอยรูมาทิซึม ไม่เป็น เรื่องรูมาตอยรูมาทิซึมก็มาทางเดียวกัน เพราะระบายไม่ออกมันก็จะไปปวด ตามข้อน้ำในร่างกายก็จะทะลักเข้าไป เมื่อร่างกายเราเริ่มแก่ชราลง เยื่อหุ้มข้อต่างๆมันหลวมมันก็ทะลักเข้าไป ของแก้ง่ายๆ รากตูดหมูตูดหมา ขุดเอามาตากแดดให้แห้ง ถ้ามันปวดตามข้อเข่าข้อนิ้ว มันไม่ใช่เกา เป็นรูมาตอยรูมาทิซึม คุณเอายาราก กระพังโหม ก็เรียกศัพท์ทางยาถ้าทาง ชาวบ้านก็เรียกต้นตูดหมูตูดหมา เอามาตากให้แห้งฝนก็เล่ากินก่อนอาหารเช้าเย็น ไม่กี่วันหรอกคุณหายเกลี้ยง ครับ ก็ขอ อธิบายให้คุณเข้าใจโดยคร่าวๆ พอจับใจความได้ไม่ละเอียดจนถี่ถ้วนตามหลักคัมภีร์ก็ขออภัยด้วย ครับก็ขอแนะนำให้ถ้าคุณทำตามคุณก็จะไม่เป็นโรคในวัยชรา ที่ถูกรบกวนทาง ระบบประสาทระบบการ เดินเหินเส้นเอ็น ที่หย่อนยานก็จะไม่ชำรุด ครับก็ขอจบ ตรงนี้เพียงเท่านี้
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมี